ทันทีที่ล้อนกยักษ์ของการบินไทยแตะพื้นสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนทุกครั้งที่ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศครับ โดยผมเองก็ไม่รู้แหละครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวมากมายครับที่ผมจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต เริ่มที่สนามบินนาริตะครับกับการลุยเดี่ยวผจญภัยนั่งรถไฟจากนาริตะไปอุเอโนะซึ่งเป็นจุดนัดพบครับบังลีแล้วก็ทีมงานที่ไปชกมวยกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตั๋ว ไม่ยากเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่ามีปากก็ถามไปพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างได้ตั๋วมาแล้วก็สบายใจแล้วครับเพราะว่าอีก40นาทีนะครับเราก็จะได้เจอพรรคพวกแล้วพอรถไฟมาครับลากกระเป๋าเก็บในรถไฟเรียบร้อยแล้วก็นั่งเลยเพราะว่าที่มันว่างมาก หลังจากนั่งไปประมาณ5นาทีครับมีผู้หญิงแม่ลูกคู่หนึ่งเดินมายืนข้างๆทำท่าโวยวายเหมือนกับเราเนี่ยเป็นไอ้บ้าที่ไหนมาแย่งที่นั่งเขาหยิบตั๋วมาทำบ่นนู่นบ่นนี่ไอ้เราก็สะดุดเฮ้ยใครวะหันมาดูตั๋วเราอ้าวชิบหายแล้วเขานั่งกันตามเลขนี่หว่าก็เลยต้องลุกแล้วก็ก้มหัวโค้งไม่รู้กี่รอบขอโทษครับขอโทษครับแล้วก็เดินไปตามเลขถึงจุดครับเลข40คือตั๋วของผมก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับนั่งอยู่ผมก็เลยยื่นตั๋วผมให้เขาดูแล้วบอกว่าที่นั่งนี้ของผมนะครับเขาก็พูดอะไรไม่รู้ผมไม่ทันฟังก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ได้พอผมนั่งเสร็จเรียบร้อยสบายใจแล้วเดี๋ยวกูจะนอนสักงีบนึงเพราะอุเอโนะเป็นสถานีสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็ตั๋วให้เขาดูเขาบอกว่าเขาที่นั่งนี้ถูกแล้วซึ่งเลขตรงกับผมแต่ของผมน่ะมันอีกตู้หนึ่งผมนั่งตู้2แต่ผมได้มาขึ้นตู้5บรรลัยละงานนี้งานเข้าเลยครับตกใจแล้วทีนี้รีบลุกขึ้นคุยกับเขาเอายังไงดีรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง เพื่อนชาวญี่ปุ่นคนนี้น่ารักมากครับเขาบอกว่าไม่เป็นไร นั่งได้ถ้าไม่มีคนขึ้นมาแต่ถ้ามีคนขึ้นก็ต้องลุกให้เขาสุดท้ายครับก็เดินทางถึงอุเอโนะอย่างสวัสดิภาพแต่พอถึงอุเอโนะแล้วนะครับมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ตื่นเต้นกว่าเหตุการณ์นี้
เรื่องแรกที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่เรื่องนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่พีคมากเดี๋ยวเก็บไว้เล่าตอนสุดท้ายตอนจบเรื่องแรกครับก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟที่สนามบิน